โอเคนะผมมาก็อยู่ผม Dark Fox นะหมายก็อยู่กันในเกม Crisis Action นะหมายก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาป่วน bio กันอีกแล้วนะ กับปืน Brutal Dragon เอ็ม สามสิบแปด นะฮะ ใครจะเป็นผีก็ไม่รู้ฮะ โอเค ไม่มีใครเป็นนะ ด้านบนนี้ ผมว่าผีน่าจะอยู่ด้านล่างนะ แล้วใครมายืนย่อใส่ผมเนี่ยใช้ปืน Dark นะฮะ ปืน Dark สามารถแทงได้ด้วย ผมก็ยังแทงไม่ได้เลยฮะส่วนแทงยังไม่พอเลยฮะ มันมาแล้วเพื่อน ระวัง ยิงไป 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 อย่าขึ้นมาฮะ โห คนนี้ใช้ปืน ซัมเมอร์ยิงเลยนะ เฮ้ย มันจะขึ้นมาอีกแล้ว ลงไป ยิงไปฮะ โห ยิงเข้าแบบโคตรแรงนะสำหรับ เอ็ม สามสิบแปด นะ โอเค ได้คิวด้วยสวย มา จัดว่ายิงผีก็ดีอยู่นะฮะ มันมานู่นละ มันมาอีกแล้วเพื่อน ระวังนะ โดน <laughs> ผีโดนยิงฮะ แล้วก็ยิงช่วยเลยแล้วกัน ยิงแจมไปฮะ ใครปาระเบิดไปนะ ระเบิดแสงด้วย <laughs> โอ้โห ผีแม่งมึนนะตอนนี้ มึนระเบิดแสง ไปนู่นละ มันใกล้ตายอยู่แล้วอ่ะ เลือดเหลือครึ่งหนึ่งฮะ แต่ใครบอกว่าข้าศึกล่วงวะเนี่ย มันมานู่นละเพื่อน เอามันหายวะ เอามัน มันออกมาแล้ว ยิงไป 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 เย้ยล่วง อื้อหือ เวรแล้วไง ยิงไม่โดน โอ้โห ตายเลยฮะ โดนตบ ตบโคตรไกล มาฮะ รอเวลาเกิดแล้วกัน สี่ สาม สอง หนึ่ง มา ขึ้นไปฮะ สวัสดีเพื่อน โอ้โห ขอลงก่อนแล้วกัน ยิงโคตรแรงแป๊บนึงนะ โดดตบตรงนี้ได้หรือเปล่า อ้าว เพื่อนเราไปตบมาแล้วนี่หว่า นะฮะ เราไปตัวล่อหรือเปล่าเนี่ย มา คนเข้ามากันเยอะฮะตอนนี้นะ ไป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  รีบขึ้นไปฮะ อีกประมาณสิบวิ ใครจะเป็นผีผม ผมจะได้เป็นหรือเปล่าเนี่ย ล้างไม่ดีแล้วฮะ ใครปาระเบิดแสงวะเนี่ย เฮ้ย คนนี้ใช้ปืนเดท เอ็ม เท่าไหร่ก็ไม่รู้มานะฮะ สวัสดีฮะ มาย่อแต่ผมด้วยนะ ชื่อว่า ที เอช Dark หรือเปล่านะฮะ น่าจะเป็นคนไทย อ้าว ผีมันออกมาเลย Hell no มาฮะ ไป let's go เฮ้ย เมื่อกี้เห็นลาพิษหรือเปล่า แวบๆนะฮะ อีกประมาณเก้าวิฮะตอนนี้ แล้วขึ้นมากันเต็มเลย ผมว่าน่าจะมีคนเป็นนะบนเนี้ย ผมจะเป็นหรือเปล่า โหระเบิดแสงใครอีกเนี่ยเฮ้ยใคร ใครเป็นเอ้ยตรงนี้เลย เฮ้ยเพื่อนระวังเพื่อน ยิงไปฮะ ลงไปเลยเพื่อน อือหือ โดนตบเลยฮะ แม่งมากระจุกกันอยู่ตรงนี้นะ โดนเลย โอเค รอ รอเวลาเกิดแล้วกันนะ สอง หนึ่ง มาเลย อีกหนึ่งตัวอยู่ในเอ่ย ในนี้มีเปล่าในคุกรวยไม่มีฮะ ด้านบนก็ไม่มี เฮ้ย อยู่นู่นนี่มา เราจะรออยู่ตรงนี้แล้วกัน เผื่อมันกระโดดลงมา ผมว่ามันน่าจะโดดลงมา นั่นไงว่าแล้วต้องโดดลงมา แล้วก็ไปตบมันนะ เยอะมันโดดปะ ปืนโซหรือเปล่า ไปหนึ่งนะ น่าจะปืนลาพิษอะนะฮะ มาผีก็ชนะฮะ ปืนบูทอแล้วกัน ไป let's go ผมจะอยู่ไหนดีวะเนี่ยอยู่ด้านบนนี้ก็ไม่ปลอดภัยอ่ะผมว่าอยู่ประมาณแถวนี้ก่อนแล้วกันดูเชิงก่อนเอ้ยคนนี้ใช้ปืนลาพิษจริงด้วยฮะลาพิษ เอ็ม สามสิบเก้า นะยังสวยเลย ใครเป็นใครเป็นใครเป็นขอเข้าอยู่ทุกคน ไม่จะเป็นฮะ ชึบมา รีบมาเลยเพื่อนเร็วเออ เราอยู่ในคุกรวยดีกว่าปลอดภัยกว่าเยอะนะฮะมันเข้าได้แค่ทางเดียวไง เราต้องเฝ้าตรงเนี้ยไอ้ตรงรูตรงเนี้ย เวลาพิษโคตรสวยอะนะฮะ เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้ว่ะมันทำมันทำอะไรอะ ที เอช Dark ที เอช Dark นะฮะ หรือว่าเดอะวะ มันอ่านว่า The Dark หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน ยิงไปฮะ ยิงไม่โดนเลยเมื่อกี้นี้มันนึงจะมีคันมาลัสหรือเปล่าเนี่ยอย่านะขอขอขอตัวเนี้ยโอเคเรียบร้อยได้คิวด้วยหัวแตกไปฮะไปแล้ว เดี๋ยวเขามาตบผมฮะ ทำไมเขาไม่บุกเลยวะเนี่ยผีอะ มาฮะ อยู่ไหนเนี่ย รอฮะรอเขาอาจจะบุกมาก็ก็เป็นได้นะฮะ เดี๋ยวไปอยู่ข้างๆปืนลาพิษ เอ็ม สามสิบเก้า แล้วกันหืมโคตรสวยแล้ว เอาตัวนี้ไปปกคลิปดีกว่าไหมเนี่ย <laughs> สวยมากๆนะลาพิษ เอ็ม สามสิบเก้า ดูแสงน่ะสิหืมโคตรเทพทูนะคนนี้ เทพทูมากๆผมยังไม่มีตังค์เลยอัพ เอ็ม สามสิบเก้า เนี่ย สวัสดีฮะเราทิ้งปืนทำไมเนี่ยเราเรายังไม่เล่นหรอกปืนลาพิษอะเราจะมาเล่นปืน <laughs> บูทอฮะคลิปนี้ ถ้าเกิดใครมีรหัสแบบเทพๆก็ให้ผมมารีวิวได้นะ อยากเล่นอยู่เหมือนกันนะพวกตระกูล เอ็ม สามสิบเก้า เนี่ยก็แบบผมไม่ค่อยได้จับแล้วปืนตระกูล เอ็ม สามสิบเก้า ก็แบบนานๆทีจับนะ เอ็ม สามสิบเก้า เพราะว่าตอนสมัยนู้นคือมีคนให้ผมยืมรหัสมาเล่นกันเลยแบบจับได้แค่ครั้งหนึ่งนะ แต่ก็อยากจะจับอีกนะ แม่งผียืนนิ่งแล้วป่ะเนี่ยผีมันไม่ตบเลย ผีได้เป็นอะไรเนี่ย ยิงไปฮะยิงไปฮะ โอเคโดนปืนดาร์ก ลาดไปนะฮะเก็บกระสุนมาก่อนแล้วกันเราไม่ให้เรากระสุนนะเราห่วงนะฮะ ผมก็อัดประมาณแปดโมงนะฮะอัดเช้าๆเลย เพราะว่าเกมมันเพิ่งเปิดให้เข้าเซิร์ฟได้นะ ผมก็แบบอัดเลยแล้วกัน ปาระเบิดไปโหย เราเหลือครึ่งหนึ่งฮะตอนนี้ ยิงไปยิงไป เอ็ม สามสิบเก้า ได้ไปนะฮะ กระสุนตรงนี้ขอละกันกระสุนอย่ามีใครมาแย่งโอเคเก็บมาแล้วก็รีบไปฮะรีบไปฮะ โดดไปชึบ ผีไม่คิดจะตบคนจริงๆวะเนี่ย <laughs> นะฮะ ขออยู่ในคนเพื่อนปืนลาพิษ เอ็ม สามสิบเก้า เฮ้ยมันยืนนิ่งอีกแล้วมันไม่ได้มันไม่ได้ยืนนิ่งนะ แต่มันไม่ตบ <laughs> นะฮะ ผมได้คิวไป เกิดตรงไหนเนี่ย เอ๊ะผมเจอแล้ว ตรงนู้นไงผมจะเขียนว่าพบศัตรูก่อนแล้วกัน <laughs> นะฮะแล้วก็ปาระเบิดไป โดนอีกลูกนึงอ่ะ ไม่โดนฮะ ขอยิงได้ป่ะตรงนี้ขอลัดได้ป่ะโอ้โหลัดไม่ได้ว่ะโอ้โหเอา มีดไปสับแล้ว เอาดูโอดรักเกอร์ไปสับเลยนะ ผมว่าผีไม่น่าจะตบละเวลาหมดละ โอเคฮะเรียบร้อยมันก็ชนะนะฮะ มาเกมสุดท้ายนะฮะ คนเข้ามากันเยอะเลยสำหรับเกมสุดท้าย ทำไมคนแบบชอบเข้ากันมาเกมสุดท้ายทุกรอบเลยฮะ มา แปดวิ โอ้ข้างในคุกรวยนั่นคนเยอะมากผมว่าน่าน่าจะมีคนเป็นในคุกอ่ะนะฮะ สภาพนี้ ผมไม่ได้เป็นคนนี้ก็ไม่ได้เป็นนะในคุกจริงด้วยได้ยินเสียง ปาระเบิดโดนนะฮะนี่ไงในคุกนะหวัดดีเพื่อน ขอยิงหน่อยละกัน ยิงไปยิงไปยิงไปผมขอคิวได้หรือเปล่าเนี่ย โอเคฮะได้คิวด้วยสวย อ้าวผีมันออกไปนี่หว่านะมันก็ชนะไปนะก็จบเกมนะฮะ ผมก็ได้ เอ็ม วี พี นะก็ไปต่ออีกสักตาเลยดีกว่าเพราะว่าคลิปมันสั้นเกินไปนะขอตัดคลิปก่อนสักครู่หนึ่ง ก็ตัดคลิปกันมาตรงนี้เลยแล้วกันนะก็ปืน Brutal เอ็ม สามแปด มาเล่นแล้วกันนะก็คนโคตรเยอะนะสำหรับห้องนี้นะใครจะเป็นผีก็ไม่รู้ฮะอีกประมาณสี่วิละ สาม สอง หนึ่งใครจะเป็นไอ้คนนู้นเป็นไงแป๊บนึงนะ ยิงไปยิงไปฮะมีคนโดนตบแล้วหนึ่งคน โอ้โหโดนปืนนี่ลาดไปพีเก้าศูนย์ตัวนี้ผมขอได้หรือเปล่าเนี่ย อือหือโดนปืนอาร์คสีเขียวลาดไปฮะ เย้ยมันเข้ามาแล้วเพื่อน ยิงไปเลยเพื่อนแป๊บนึงขอปาระเบิดก่อนเอาโดนระเบิดตายนะฮะสวย เฮ้ย มันมาเนี่ยแล้วเพื่อน เดี๋ยวผมยิงก่อนแล้วกัน โอเคฮะไม่ได้คิว แป๊บนึงนะด้านหลัง นึกว่าด้านหลังโดนตบนะเมื่อกี้นี้ ผีก็สี่ตัวนะคนก็สี่คนเอาสามคนละ พูดจะไม่คัดขัดคำแล้วเหลือสามคนละ แม่งมันมันขึ้นมาว่ะไอตัวแม่เอา ล่วงไปละไอตัวนี้ก็โดดจังนะไอตัวหมาป่าโดดขึ้นยังไม่ได้สักทีนะตัวนี้ โคตรน่าสงสารเลย หมานุนแล้วมาติด hyper อินเทอร์เน็ตหมานุนแล้ว มาดิมาดิมาดิอ้าวล่วงไปอีกฮะเฮ้ยไอหมาป่ามาโดดขึ้นได้แล้วนี่ว่า อย่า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 เข้ามาอย่าเข้ามาโอ้โหโดนลาดอีกแล้วนะฮะสวยโดนปืนดูโอลาดไป มันจะขึ้นมาอีกหรือเปล่า เราต้องระวังให้ดีๆนะฮะ ผมหยุดตรงนี้ดีกว่านะฮะ โอ้ผีมันเยอะเฮ้ยมันโดดขึ้นมาอีกแล้วตัวนี้ ตัวนี้ผมขอแล้วกัน ตายฮะมันติด hyper อินเทอร์เน็ตมา มันจะเสียเลือดนะเวลาที่แบบเปิดวิ่งไวเนี่ย โอ้โหแม่งโดนตบกันละเหลือผมหนึ่งคนละผมว่าผมไม่น่ารอดละ ไอตัวที่มันลาดผมอยู่ไหนวะไอตัวนี้อ่ะไอสองตัวนี้แหละ ยิงไปฮะอีกตัวนึงเออชอบลาดกันนักหนานะฮะโดนยิงไปดิ <laughs> แค้นนะ ลาดผมจังเลยไอสองคนนั้นน่ะ ไม่หมาป่ามาเอาหมาป่ามึงลงไปทำไมเนี่ย กระสุนหมดแล้ว ผมยอมให้โดนตบเลยเนี่ยมาตบเลยอ่ะเออนั่นแหละ ตายฮะ มา บูท่อมาเล่นอีกแล้วกัน คลิปนี้คือเล่นแต่ปืนบูท่อนะฮะ เอ็ม สามแปด นะฮะ ไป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 เข้า เข้าไปดิเพื่อน จะมาบังอีกนะฮะ ขายโรตีหรือหรือไงเนี่ยนะฮะ ชอบบังจังเลย อืม ใครจะเป็นนะ ผมไม่ได้เป็นเอ้ย ตรงนู้นไง เดี๋ยวรอให้มันมาตรงนี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็ยิงไปฮะ ยิงไปเลยเพื่อน เออ อัดไปฮะ อัดให้มันติดมุม เออ นั่นแหละ มันก็ตายละ เป็นหนึ่งขอ reload ก่อนแล้วกัน ยิงไปฮะ โอ้ หัวแตกเลย ลั่นกระบาลไปฮะ ไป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  เดี๋ยวมันเกิดมาฮะ มันยังไม่เกิดเลย มันยังไม่มาฮะ อ๋อ มันอยู่ด้านล่าง เฮ้ย ระวังมันโดดตบนะเพื่อน ใน map เนี้ยมันโดดตบได้นะ ถ้าเกิดใครโดดตบเป็นมันสามารถกระโดดตบถึงนะตรงนี้ แต่ผมจะไม่สอนแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวมีคนไปใช้เยอะนะ ผมจะเล่นแบบธรรมดาแล้วกัน แบบคนอื่นเขาเล่นกันนะ มา ชึบ ผีมันอยู่ไหนวะเนี่ย เมื่อกี้เห็นเดินไปแวบๆ มีคนยืนนิ่งเลย เก็บกระสุนมาฮะ ไป รอให้ผีมาแล้วกัน ตอนนี้ ผีน่าจะวิ่งหนีไปแล้ว นะฮะ ระวังนะเพื่อน คนนี้ปืน hover นะ ปืน hover ผมก็ยังเลเวลเก้าอยู่นะ ยังไม่ได้ชิ้นส่วนเลย ถ้าเกิดได้ชิ้นส่วนมานี่จะอัพเป็น M นะฮะ แต่ว่ายิงผีก็ได้อยู่นะ ปืน hover M มานะ ยิงประมาณสองขีดสายฟ้าหรือเปล่า เท่าที่จำได้นะสำหรับปืน hover M นะ อ่า ผีก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนฮะตอนนี้ น่าจะ เอ เอฟ เค หรือเปล่านะ ผมก็จะรออยู่ตรงนี้เลยแล้วกันนะ เพราะว่ามันอาจจะแบบแกล้งยืนนิ่งนะฮะ ผมเคยเจอไงไอ้พวกที่มันแกล้งยืนนิ่งแล้วก็รอให้คนอื่นไปหามันแล้วก็ตบนะ <laughs> เจอบ่อยนะไอ้พวกนี้ มา แล้วเพื่อนเราแม่งลงไปซะฮะ อืม ผีอยู่ไหนเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะฮะ ตรงนี้มีหรือเปล่า คนนี้ก็ยังยืนนิ่งอยู่นะฮะ ผมว่าน่าจะอยู่จุดจุด A หรือเปล่าผี น่า น่าจะอยู่จุด A นะ แต่ผมจะไม่ไปนะ รอตรงนี้แหละ รอฮะ รอ รอต่อไป ผมเพื่อนเราแม่งไปนู่นกันแล้วอ่ะ เราจะไปหาเขาดีกว่าไหม ผมว่าตามเขาไปดีกว่านะฮะ ผีแม่งยืนนิ่งหรือเปล่า แล้วก็จะไปหาคำตอบกันนะฮะ ผมว่ามันอาจจะไม่นิ่งอ่ะนะฮะ มันอาจจะวิ่งอยู่อ่ะ มีแล้วป่ะตรงนี้ เก็บกระสุนก่อนแล้วกัน ชึบ ตรง ตรงนี้ก็สามารถแอบได้นะตรงนี้ แต่ก็ผีก็เห็นอยู่ดีนะ ผีอยู่ไหนเอ่ยนะ ตรงนี้มีหรือเปล่านะ ไม่มีนะ ผมว่าน่าจะอยู่ตรงจุดนี้หรือเปล่านะแป๊บนึงนะ พาระเบิดเช็คก่อน อาจจะแอบอยู่ฮะ ไม่มีว่ะตรงนี้ <laughs> อยู่ไหนเนี่ย ตรงนี้ล่ะ เอ้า โดนตบแล้วหนึ่งคนนะ ชิบหายแล้วไง <laughs> ผมไปแล้ว เวลาใกล้จะหมดอยู่แล้วฮะ นะ โดนตบกันอีกแล้ว ผมแอบตรงนี้ดีกว่านะฮะ ผีสามตัวแล้วตอนนี้ เราแอบเนียนนะเราแอบเนียนตรงนี้แหละ น่าจะปลอดภัยสุดละ รอเวลาหมดฮะโอเคเวลาก็หมดแล้วเรียบร้อยนะมันก็ชนะนะ มา เฮ้ยเพื่อนถอยไปเพื่อนแม่งบังอีกนะคนนี้ ผมว่าผมไปทางอื่นดีกว่านะ ใครจะเป็นผีก็ไม่รู้ว่าสลับตานี้นะ คนนี้จะเป็นหรือเปล่า ไม่จะเป็นนะคนนี้ใช้ปืน Brutal เอ็ม สามสิบเก้า เลยนะ ผีอยู่ไหนเนี่ย อ๋อผีอยู่นู่นนี่ว่า แม่งไอคนนั้นเกือบโดนตบฮะยิงไปยิงไป ยิงให้มันติดมุมเลยเพื่อนเออโหเลือดลดแบบโคตรไวอ่ะ โอเคฮะตายโดนปืน sniper เก็บไปนะฮะ ไปไปไปเราเข้าไปดีกว่า เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวมันมาเย้ยโคตรเสียวว่ะตรงด้านหลังเนี่ยผมเคยแบบโดนตบไง แบบว่าผมจะเข้ามาทางนี้นะโดนตบเลยฮะเข้าช้าเกิน ขออยู่กับปืนนะนี่ดีกว่าปืน Brutal อัพเต็มนะอ่า มันไปไหนอีกวะเนี่ยผี มันจะไปแกล้งยืนนิ่งอีกหรือเปล่าวะเหมือนแบบตามเมื่อกี้นี้นะฮะ กระสุน เก็บมาเออไปฮะปาระเบิดเล่นเลยแล้วกัน ผีมันยังไม่บุกมาเลยหวัดดีไอ้ปืนกุ้งนะฮะ อยู่ไหนเอ่ยผี เอิม โหตรงนี้คนโคตรเยอะตรงนี้ คนเยอะมากๆนะฮะ โดดข้ามหัวเล่นเลยแล้วกันรอให้ผีมานะฮะ มันจะมาหรือเปล่าวะเนี่ย มันดูมันรู้สึกมันจะเงียบๆไปนะ หืม ไม่มาจริงว่ะ หายไปเลยฮะ ด้านล่างไม่มี ผมจะรอดูตรงนี้เลยแล้วกันเอาผมล่วงอีกแม่งใครแม่งเบียดผมปะเนี่ย งั้นผมวิ่งหาเลยแล้วกัน มีหรือเปล่าตรงนี้ ชึบ ผีนายอยู่ไหนเนี่ย เคลียร์ฮะตรงนี้ มีกระสุนเก็บมา สวัสดีเพื่อน เฮ้ยผีมันอยู่นี่นี่หว่าเย้ยไปแล้วไปแล้วเย้ยปาระเบิดฮะ เผื่อมันวิ่งตามมา ไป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 เร็วไปเร็วไปเร็วโอ้ย เดินผ่านจากกับเพื่อนกันเลยเมื่อกี้นี้นะ ไอ้คนนั้นน่าจะโดนตบแล้วป่ะนะระวังนะเพื่อนอ้าวโดนตบแล้วเรียบร้อยนะ ผมก็นึกว่ามันยืนนิ่งไงไม่เดินได้จริงด้วยนะเราอย่าไว้ใจเด็ดขาดนะถ้าเกิดมันยังไม่บุกเนี่ยนะฮะ เกือบไปเมื่อกี้นี้ มันคงจะไล่ตามไอ้คนนั้นอยู่หรือเปล่านะผี มันมาแล้วไอ้คนนั้นน่ะ ยิงไปยิงไปยิงไป ยิงโคตรแรงอะ โอเคจะคิวด้วยสวยนะ นึกว่าจะโดนปืนบูทอัพเต็มลาดไปแล้ว แต่ก็เขาก็ไม่ยิงฮะ หวัดดี ผมก็นึกว่าผีมาเมื่อกี้นี้เห็นยิง ผีสองตัวแล้วนะตอนนี้เฮ้ยมันอยู่ด้านล่างเหรอ หนึ่งนะมันจะโดดตบหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยเพื่อนระวังนะเพื่อน ระวังมันกระโดดตบเอ้าโดนไปแล้ว เย้ยโดนกันรัวๆเลยเอ้ยเอ้ยอยาอยาอยาโอเคได้คิวเฉยเลยเมื่อกี้นี้ลาเพื่อนนะ เราขอได้ไหมโอเคฮะได้คิวด้วยสวย โหด้านล่างมันเต็มเลยอะสามตัวผี คนประมาณสี่คนนะ เวลาก็ใกล้จะหมดแล้วฮะตอนนี้นะ ผมก็จะกระโดดลงไปเลยแล้วกัน อ่ามนุษย์ก็ชนะไปนะ เวลาหมดนะ ผมก็ได้ยอดคิวสูงสุดด้วยว่าในตานี้นะ ก็จบเกมนะ โอเค ผมก็ได้ เอ็ม วี พี นะ โอ้ มีคนเลเวลตั้งหนึ่งร้อยกว่าเข้ามาเล่นด้วยนะ ถ้างั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนเลยกันผมก็ใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยกันนะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน ก็บ๊ายบาย